ครับสบายดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกันมื้อนี้นะครับ ผมสิพาท่านผู้ชมไป กินอาหารชั้นสูงครับพี่น้อง อาหารชั้นสูงในมื้อนี้นะครับ อาสิเป็นหยังก็ไปติดตามรับชมกันเบิ่งครับ อาหารชั้นสูงในมื้อนี้ก็คือไข่มดแดงครับพี่น้อง ผมสิพาท่านผู้ชมไป ก้อยไข่มดแดงกินแซ่บๆครับมื้อนี้ครับ ในการก้อยไข่มดแดงก็เฮาก็ใส่เครื่องปรุงคือกันกับเฮาก้อยเนื้อนะครับคือเฮาก้อยเนื้องูเนื้อควายนะครับ มีผักบัวหัวหอมมีมะพริกข้าวคั่วนะครับ เครื่องปรุงเครื่องแต่งก็อันเดียวกันกับ เฮาก้อยเนื้อนะครับ นอกจากนั้นนะครับเฮาก็ต้องมีผักมาแอมนำพี่น้อง ผักแอมเนี่ยก็บ่ต้องไปหาทางอื่นทางไกลนะครับ ปลูกไว้ในสวนโคเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ สามารถที่จะไปเอาขึ้นมากินแอมได้เลยนะครับพี่น้อง ผักโบหัวหอมนะครับสิเป็น อหย่างต่างๆเกี่ยวกับผักนะครับเฮาก็ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็สามารถที่จะ ไปเอามาแอมมาอย่างนำกันได้เลยครับพี่น้อง ของหวานนี่ก็จะเป็นมะฮุ่งสุกนะครับปลูกไว้ในไส้คาเฮือน ก็สามารถที่จะเอามาแอมได้คือกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คืออาหารชั้นสูงครับ ไข่มดแดงครับพี่น้อง บ่ได้หามาง่ายๆนะครับไข่มดแดง แต่ว่าคันหามาได้แล้วก็ มาปรุงเป็นอาหารธรรมดาบ้านเมืองเขานี่ก็ แซ่บบ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง ผู้ใดลองแล้วก็ติดใจครับพี่น้องครับ มาครับพี่น้องมากินกับผมครับไข่มดแดงอาหารชั้นสูงครับ